สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนครับผมวันนี้พอกันอยู่ช่องสงำ
จ้ะ
อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษด้วยครับผม
ค่ะ
พอกันแต่เช้ามือเนาะ
จ้ะ
มาไต่เบิ่งเห็ดละโงกครับผมเห็ดละโงกออกแล้วพี่น้อง
ค่ะมือ แมนมือนี้กลับมากับ
กวนวัดพาลุยเนาะ
จ้ามีคลองมีเป็ดคือเก่าค่ะ
ครับผมมาลุยในกันพี่น้อง
นี่
พอแล้วครับผมหมูหนึ่งเลยพี่น้อง
ละโงกด้งจ้า
ละโงกเหลืองดงครับผมนี่
อุ้ยละโงกขาว
เออละโงกขาวดงอุ้ยเป็นแถวเลยผม
มา พี่
ไข่เพิ่นครับผมพูดพูด
ไป
ประมาณสิบผมเนาะเดือนเนาะ
จ้ะ
ลุ้นกันครับผม วันนี้ลุ้นกันยาวๆเนาะเป็นยังไงมันไปลุ้นกันครับผม
ค่ะ จ้ะ
พี่น้องมาเก็บกันครับผม
มา
นี่
แสง ส่องตานี่เด้อจ้ะแสงไฟ
ครับผมว่าท่านได้แจงที่เนาะเดือนเนาะ
ค่ะ
โอ้ยนอกงามครับครับผม
งาม
งูขาวดงนะครับผม เป็นสีขาวทองเนาะ
โอ้ยหมูนี่ได้แกงพอดีเลยเนาะอายเนาะ
แม่ อุ้ยงามครับเลย
งามแห้งจ้ะ
ก็ถือฝนนะเหลือมองเลย
แม่นจ้ะ โอ้ย พี่น้องบ้านเฮาก็มาหลายหน่อยเนาะ
แม่นมาหลายครับผมมาไต่เห็ดไต่เห็ดกันเต็มเลย
โอ้ย
อ่ะไปตา อู้โอ้ ตำกอง
โอ้ยจ้าตับกล่องมาได้ป่ะ มันหกด้วยจ้ะ
ครับผมปลาในค่อนข้างสีหก
หกแค่ อุ้ยไข่นี่อาย
งามแห้งเนาะ
อาดเอาเบิ่ง
อุ้ย
อุ้ย พร้อม
กำลังแสบเลยอยู่นี่
พร้อมสิออกเดี๋ยวนี้ถึกแดดถึงดอกให้หน่อยเนาะ
ต่อเนื่องไปคุณเนาะ ต่อเนื่องครับผม
หมูเดียวเด้อค่ะ
จูมาจูมาแล้วก็ไข่ โอ้ยมีแต่ไข่ไดโนเสาร์พี่น้อง
เหลืองตาวะ โอ้ย
อุ้ยไข่นี่เนาะ
นี่
ไข่ไดโนเสาร์ครับผม
นี่ เฮ้ย
พ่อใหญ่มาแล้วนี่
ยาย
คักเลยเนาะ
คักเลยพ่อใหญ่ เสาเดือนพออีกแล้วครับผมงกเหลือง
เด้อค่ะเป็นกอเลย
เกิดเป็นจุ่มเลย
เป็นจุ่มเป็นเง่าเลย
โอเค
อืม
สวยงาม
อุ้ย อุ้ยงามแห้งจ้า เดี๋ยวขอขอเบิ่งงาม ขอจะภาพเด้อค่ะ
เอาเปิดเอาดีๆใส่เดือน กำลังดันดินขึ้นเลยเนาะ
เมียนจ้ะ
งามครับ
สวยงาม
งูเหลือง เอาเลยใส่เดือน
อืม
โอ้ยหมูแดงกัด
สี่ดอก โอ
งามข้นาดเลยงูเหลือง
บ่ค่อยเป็นมีดินปานใดดอกค่ะ อิหยังนี่น้อนี่เนาะ อุ้ย อิหยังล่ะ ฮะ นี่จ้ะ
งามขนาดนี้
อืม งามแฮง
สีดอก
มีไข่บ่
มาละไปแกงแล้ว
ได้แกงละค่ะ
พออีกแล้วครับผม
มาโอ้เออเออหมด
เอาหมดกัดมาหมดหมดแดงหลายแห้งผม
หมดกัด
โอ้ยจุ่มๆงาม
จะได้
เหลืองอุ้ยหุยพี่น้อง
อ๋อ เหลืองอุ้ยหุยเหลืองเออเหอะ
เหลืองอุ้ยหุย
เหลืองอุ้ยหุยจ้า
เอายาวไว้ในเตื้อข้างหน้ากล่องนี่
ขอ
เออ
พอสิได้งามๆเลยเอ้า พอในจักภาพ
สวยงามมากเลย
อู้ดอกนี่ดอกหน่อย นี่สี่ดอกหน่อยๆเด้อค่ะ
เดี๋ยวงัดเลย
สี่จูม อืมลูก
<laughs> หนาขนาดเลย
ลูกหลาตัวนี้ นี่ นี่
สี่ดอกอีกแล้ว
สี่ดอกอีกแล้ว
สี่ดอกสองเทือแล้ว
สี่ดอก
โอ้ พอละงกขาวครับผมบัดนี้
โอ้
กินงามๆโอ้ยแนมก็บ่เห็น
แนมบ่เห็นเนาะ
อืม
ใบใหม่ปกอย่างคักเลยมันต้องโผล่ไปจากใบใหม่
ไม่ไม่ปลูก
เบิ่งนี่
อืมโอ้ยสวยงามมากเลย
นี่จ้ะ โอ้ น่ะ
ดอกกำลังงามเลย
เอาเอาก็จะผับ
ปลางางเนี่ย
ลมปางางติเอาหญ้าออก โอ้ย <laughs> เอาเลยแหละ
เอาละ
หลุมปางางเลยเนาะ นั่นน่ะเอา
ไข่งามจุ่มงามเลย
อืม
เก็บเลยใช่ไหม
อืม โอ
อืม้
อย่างงามค่ะ
สวยงามเลย
อืม ขาใหญ่เนาะ
ขาใหญ่
ขาอวบๆเลยจ้ะ
อ่ะพอแล้วพี่น้องหกเจ็ดดอก
เจ็ดดอกจ้ะ
อุ้ยเจ็ดจุ่มเนาะ
อืม
งามเลยครับผม
เจ็ดจุ่มโอ้ย
อุ้ยหมานตัวเหลืองแห้งวันนี้ละงก
หกจุ่ม กับอีกหนึ่งไข่
อืมงามขนาดเลยมัน
ไข่กำลังสิแตกพอดี
ไปเรื่อย เป็นแถวเลย ไหนก่อน
เอาต้องสีก่อนจ้ะ
คุณก่อนบ่
ค่ะมามาแล้วเดินยางกับไปบ่ได้
โอ้โหเป็นแถวเลยเป็นแถวเลย
เอาหมานล่ะเด้อ
นี่ครับผม
อืม
อาจจะเบิ่งอย่างนี้ด้วยครับผมเปิดเปิดแสงเนาะ
งานจ้ะ
มืดตึ๊บเลย
อาสิ ฝนสิตกกระพอ
ฝนที่ตกมืดตึ๊บเลย
ปันน่ะฝนสิมากระพอปันน่ะ
ประมาณละโงกแต่ว่าฝนที่ตก สีตรงไตมาไปหาแล้ว มืดตึ๊บเลย
ศีสาเนเด้อจ้ะ
ตอนไหนมาสิ อุ้ยเนาะจุ่มเลยเนาะ
อืม อะไรคือบ่เห็นอุ่น
เหลือมองเลยพี่ เปิดแป๊ดเด้ เอาเก็บเลย
ไม่อันนี้เบิ่งสิ
เก็บเลยเอาเก็บเลย
อุ้ยมันคือ เพิ่นกินตัวนี้ไอ้ อู้เก็บง่ายอุ้ย อืม
มาบ้านกระตาทับ อ๋อของถือไปใหม่กับหลัง <laughs> เป็นภาพกับหลังสวยเลยเมื่อกี้
มันเก็บผิดได้บ่ล่ะ
นั่นฝ่าห้องเห็นบ่เอา
มันเหยียบใครเหยียบหยังเพิ่นละบ่ ย่านย่าน
ฝุ่น ฝน
ฝนมาแล้ว
มาแล้วลงเม็ดแล้วนะ
อุ้ย
โอ้ยเสียงฝนมาอย่างแห้งเลยมันมาแล้วครับผม
อืม มาแล้วจ้ะ
โอ้ยเสียงฝน
โอ้ยพ่อใหญ่ฝน
สุดกันฝนก็ไปแล้วมามา
ฝน ฝนตก
อ้าวฝนตก ไปไวๆเลยบาดฝนตกฟังว่าโอ้ยโอ้ยโอ้ย หลังข้างแล้วครับผม
สีเหลือง
หมวกเหลือง
พอได้ตื่มกันหน่อยเนาะ
ตื่นกัน
เอานี่
เสียงฝ่า
อุ้ย อุ้ยไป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 
จุ่มช้ำอีกแล้วมือนี้ เปียกคือเก่า ปล่อยจุ่มเลยครับผม โอ้ยยังไง
งามหน่อยเนาะ
จุ่มใหม่เลย
อืม
เอาเก็บเลย
ปกยานฝนตกปกไหว
ฝ่าห้องพึ่ม
แม่นจ้ะ อืมไข่ใหญ่จ้า
ลูกไข่งามไง
โอ้
สมบูรณ์แบบเลย
แม่
กลมปลาลูกปิงปองเนาะ พอละโงกเหลืองดงครับผม
โมเมนขาว
เออขาวดง
เออยังเอ้าคือยังประสาท
โอ้พิษ อ๋อสุดยอดเลย
ทำไม
อ๋อสุดยอด
ยาบอกอีเนี่ยปากกับห้อง
ปากหอมแล้วโอ้นี่ที่ไข่กำลังขึ้นเนาะ
โอ้นี่ดิเห็นบ่ อุ้ย
อ๋อกบไปกบไป
โอ้กำลังไข่
กำลังขึ้น
หน่อยๆ โอ้
กำลังขึ้นเลยแหละพี่
ย
นี่เพื่อน
จ้ะตัวนี้เป็นเป็นโผล่หน่อยเนาะ
โอ้แล้ว
อืมตัวอยู่ในดินแหละ นี่อุ้ยเอามาอื่นเอามาอื่น
มันบอกกำลังกำลังขึ้นลอยเต็มเลย
เอามาอื่นจ้ะนี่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  เอาตานะ อืม อืม
งานได้หลายเติมเลย
มาจ้ะ ไป
โอ้ยบรรยากาศมันนี่ครับผมเบิ่งลม
โอ้โหยานต้นไม้กับพ่อปานนั่นปะปะโอ้
ฝนกระตก ฝนลงเม็ดพร้อม ไป ฝ่าเลยครับผม
โอ้อันนี้เอามีด
ฝ่าห้องผมพับมือพับเลย
แม่ดูยานมีดใหญ่เติบอุ้ยมาเลยค่ะ
โอ้ ยเสียงฝ่า
มาเลยเลย
กำลังมาพอละโงกหลายอุ้ยทั้งฝนทั้งฝ่าครับผม
มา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  ยาน
โอ้ยไปไปไป ปล่อยดอกนึงแล้วครับผมเอาลุยแข่งฝนเลยบาน
ใส่ใส่เป็น
แข่งสายฝนเลย พอละโงกหลายคักมันเยอะ
จ้ะ
ฝนกระตก
อืม
ถ่ายอย่างไงเด้อครับผม
อย่างงามเลยค่ะ
ฝนตก
เก็บไว้ก่อน จะพอเบิ่ง
ปล่อยสองดอกครับผม
เห็นบ่จ้ะ
แข่งสายฝนเลย
แม่นค่ะ
โอ้
เออ
ดอกจูงงามเลย
โอ้ อืม
ไข่เพิ่นบ่ทันโพนั่นน่าจะขึ้นหลายกว่านี้เด้เนาะ
แม่นค่ะ โอ้โอ้อู้ย
แต่บ่ทันโพ
แม่นจ้ะ โอ้แจงไว้ก่อนเด้อ
เสียงไอ้ก้อนเสียงไอ้ก้อนฝนตก
แจงไว้ก่อนแจงไว้ก่อน
อุ้ยเสียงฟ้า
มา
ออกจากฟ้าแล้วครับผมฝนตกเปียกเบิด
เปียกเบิดผัดออกจากป่ามาผัดฝนเศร้าตก โอ้ย
กำลังพอละโงกหลายๆเลยเนาะ
แม่จ้ะ
นี่ครับผมผลงานมือนี้อุ้ยละโงกล้วนๆเลย
ค่ะ พอรอบบ่ายเนาะมาเนาะ
รอบบ่าย
มารอบบ่ายจ้ะ
ละโงกล้วนๆเลยได้มือนี้เนาะ
แต่กำลังพอละโงกกับ
อุ้ยงามครับ มีแต่ละโงกขาวละโงกเหลือง
แม่นจ้ะ
โงกเหลืองดงเนาะขาวดง
มีดอก
นี่ได้ดอกหนึ่ง
ดอกนึงดีจุ่มนึง
กำลังขึ้นใหม่เลยกำลังโงกเนาะรอบนี้เนาะ ก็ผ่านแล้วครับผมเปียกหมดหนาวพร้อม เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามครับผมคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ